สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีพ่อพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ได้เมนูผัดหน่อไม้ใส่กบพี่น้อง ผัดกบใส่หน่อไม้ ฮ้อนๆเลยพี่น้องเลย ถ้วยหนึ่งครับ กบสี่ตัวพี่น้อง ผัดใส่หน่อไม้ครับ แล้วก็มีนี่ครับ ไข่เจียว ไข่เจียวแซ่บพี่น้อง อันนี้ซอยไอ้ถั่วฝักยาวใส่พร้อมครับ ถั่วฝักยาวพี่น้อง อันนี้ก็ส้มปลาจ่อม ส้มปลาจ่อมผสมปลากุ้งครับ ส้มกุ้ง รวมใส่กันครับ นี่ก็ผักแกล้ม ผักกับ ผักแกล้มพี่น้อง โอ้ หลายอย่าง ผักมื้อนี้ เอามากับข้าวเจ้าพี่น้อง จานหนึ่งครับ คือแซ่บครับ เอาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อกำลังใจช่องเก่าเด้อพี่น้อง มาเว้าหลายใจห่างครับ หิวแล้วครับ แซ่บๆครับมื้อนี้ หลายอย่างพี่น้อง กบ ติดกบนามาสี่ตัวพี่น้องเอ้ย ผัดใส่หน่อไม้ส้ม โอ้ เข้าท่าพี่น้อง ผัดกบใส่หน่อไม้ส้มเนี่ย นี่ส้มปลาจ่อมกุ้งกับปลาซิวพี่น้อง รวมกันครับ สองอย่างรวมกัน นี่ต้องกินคู่กับลูกโดดครับ ใส่หน่วยหนึ่งนะครับ ลองเบิ่งมันสิเผ็ดบ่ มันกำลังพอกินเนาะ โอ้โห ไข่ครับ โอ้ ปลาจ่อมบ่ได้กินโดนแล้ว ปลาจ่อม ปลาจ่อมอะไร บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อพี่น้องเอ้ย ยากแต่กับกล้องครับ ยากนำกล้อง ตัดต่อบ่ได้พี่น้อง กบต้องสับละเอียดพี่น้องไปเลย สับละเอียดผัดด้วยครับ ผัดมีน้ำจักหน่อยครับ กินกับข้าวเจ้าพี่น้อง แซ่บทุกอย่างครับมื้อนี้ ปลาจ่อมก็แซ่บพี่น้อง ลูกโดด นี่ก็ฝนตกแต่เช้าพี่น้องเอ้ย มาค่ำมาบ่ตกครับ เช้าก็ฝนตกแฮงนะ มันได้สิเบิดแต่เสียพายุอะไรครับ ท่วมก็ท่วมอยู่ว่าซั่น เซาแต่เสีย อ้าว เข้าท่าพี่น้อง ผัดหน่อไม้ส้ม ปลาส้มปลาจ่อมก็แซ่บนะน้อง กินไปกับบักพริกเนี่ยครับแซ่บเข้ากันดีครับ ผัดพริกแกงก็แซ่บเด้อพี่น้องหน่อไม้ส้มนี่ผัดใส่กบนี่ครับ ผัดใส่พริกแกงแห้งๆก็แซ่บครับ นี่ใส่มีน้ำบ่พี่น้องกินกับข้าวเจ้านี่แซ่บครับ กินกับข้าวเจ้ามันมีน้ำจักหน่อยนี่ซดน้ำนำ พี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ย ข้าวจานหนึ่งหมดเลยครับ จานหนึ่งพูนๆเนาะ แซ่บ อยู่จริงๆเลยพี่น้อง เอาพี่น้อง เนี่ยข้าวจานหนึ่งหมดเลยครับ โอ้ สุดยอดพี่น้อง มื้อนี้ก็เนี่ยครับ ผัดกบใส่หน่อไม้ส้ม แล้วก็ส้มปลาน้อยพี่น้อง ใส่กุ้ง ใส่ปลาซิวครับ ไข่เจียวทอด แล้วก็แกล้มผักพี่น้อง เฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเพื่อความบันเทิงครับ บ่ต้องคิดหยังหลายครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าครับพี่น้อง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเราเด้อพี่น้องเด้อ มื้อหน้าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยัง คอยติดตามชมกันครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ